สหกรณ์การเกษตรกุดจับจำกัด ได้รับเงินกู้กองทุนพัฒนาสหกรณ์เพื่อให้สมาชิกกู้ยืมเป็นทุนในการประกอบอาชีพและจัดหาปัจจัยการผลิตมาจำหน่ายให้แก่สมาชิก นายเอกอนันต์กันหา สมาชิกสหกรณ์การเกษตรกุดจับจำกัด กลุ่มผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวตำบลปะโค มีพื้นที่ทำการเกษตร ยี่สิบ ไร่ ทำนา สิบ ไร่ ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าว ห้า ไร่ ส่วนที่เหลือเป็นที่พักอาศัย โรงเรือนเลี้ยงกระบือ และปลูกพืชผักสวนครัว มีทุนเรือนหุ้น สามแสน บาท มีรายได้จากการทำนา ขายกระบือ และจำหน่ายพืชผักสวนครัว ประมาณปีละ สองแสน บาท นางพันนี วงสุวรรณ สมาชิกสหกรณ์การเกษตรกุดจับจำกัด กลุ่มผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวตำบลปะโค มีพื้นที่ทำการเกษตร สิบห้า ไร่ ทำนา สิบ ไร่ ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าว สาม ไร่ ส่วนที่เหลือปลูกพืชผักสวนครัว เป็นที่พักอาศัยและเลี้ยงเป็ดไก่สำหรับบริโภคในครัวเรือน มีรายได้จากการขายข้าวและพืชผักสวนครัว ประมาณปีละ เจ็ดหมื่น บาท การที่สมาชิกสามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนดอกเบี้ยต่ำ และปุ๋ยราคาถูกคุณภาพดี ทำให้สมาชิกสามารถลดต้นทุนการผลิตและเพิ่มผลผลิตได้อย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ยังทำให้สมาชิกสามารถขยายกิจกรรมทางการเกษตร และสร้างรายได้เสริมจากการปลูกพืชผักสวนครัวและเลี้ยงสัตว์ ส่งผลให้ความมั่นคงทางเศรษฐกิจของครอบครัวและชุมชนเพิ่มขึ้นอย่างยั่งยืน ทั้งนี้การสนับสนุนดังกล่าวยังเป็นการเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับเศรษฐกิจท้องถิ่นและพัฒนาคุณภาพชีวิตของสมาชิกอย่างต่อเนื่อง